ขอบอกครับผมมาเที่ยววันหยุดยาวแบบนี้
รถติดมาก
ชมภาพมุมสูงรถติดกันค่ะ จะไปที่ไหนเนี่ยวัดอะไร
สุด สุดยอดของคำว่ารถติดนะครับวัดวัดผาซ่อนแก้วครับผมอยู่ในเขตอำเภอเขาค้อครับ
นั่น
รถรถสุดยอดติดครับผม
เห็นแต่ทองทองน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ
ช่างมันครับเรามาเที่ยวครับผมตีว่าขับรถเที่ยวครับขับครับ
ติดจะเป็นชั่วโมงแล้ว ยังไม่ได้ไปไหน ติดมากเลย จะออกก็ติดจะเข้าก็ติด
ติดทุกด้านครับผม
ขณะนี้รถติดมากนะคะ เราก็เลยเดิน เราก็เลยเดินเอาทุกคน เดินใช่ไหม
ยอดครับผม
รถติดบนเขาใช่ไหม
เดินเที่ยวเลยครับ
เดินเอา เบื่อรถติด
เพราะว่าวันนี้รถติดมากเลย เป็นการเดินเอาครับผมจะไปวัดผาซ่อนแก้วครับแต่เรายังไม่ไปวัดเดี๋ยวเราใช้เราใช้โดรนบินไปดูเอานะครับ เราจะไปกินพิซซ่าฮัทนะครับเขาว่าเจ้านี้เด็ด แต่ผมก็ยังไม่เคยลองนะฮะไป
เดินเอาห้าร้อยเมตร
จอดรถไว้บนเขาแล้วเดินเอาห้าร้อยเมตรครึ่งโล ร้านพิซซ่ากันแล้วนะครับ feel บรรยากาศรอบๆร้าน
ตอนนี้ไก่ มาแล้วนะครับผม เขาเรียกว่าไก่
ไก่ทอดราดซอสเทริยากิ
นี่ครับผม
ไก่ ทอดราดซอสเทริยากินะครับ
นี่นะครับผม
อ่ะนี่ผักน่ากินมาก
กินโชว์หน่อยวิต้าน่ะ
อ่ะกินโชว์เพื่อนๆหน่อยนะครับ
นี่ครับผม
เอาผักให้วิต้า
ตอนนี้นะครับพิซซ่าได้มาแล้วนะครับผม น่ากินมากเลยนะครับ
เป็นพิซซ่าหน้าซีฟู้ด
ซีฟู้ดนะครับผมนี่นะฮะ
แป้งบางกรอบกรอบจริงๆ
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับ อืม อร่อยมากเลยครับผม ชอบครับ บางกรอบ อร่อยมาก เดี๋ยวขอกินตัวกินข้าวก่อนนะครับ
พี่น้องๆนะครับชาวจังหวัดเลยวันนี้เรามาถึงกันที่วัดผาซ่อนแก้วกันแล้วนะครับ รถโคตรติดเลยนะฮะรถโคตรติดเลย อากาศสดชื่นมากอากาศสดชื่นมากอุณหภูมิประมาณสิบกว่าองศานะครับเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่แล้วต่อไปที่เชียงคานได้นะครับจังหวัดเลยนะครับมีอะไรเที่ยวมากมายนะครับ รถติดจริงๆขอบอกวันนี้รถติดจริงๆ ไปครับผม บรรยากาศดีครับวัดสวย ไป มีสถาปัตยกรรมมากมายนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมสวยๆกันเลยนะครับ
เอ้าพาซ้อนนี่ทำไมตอนเรามองมามัน
ก็วัดผาซ่อนแก้วไงลิต้า
อะไร
มัน
เปิดให้ นี่นะครับ เป็น พระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ สวยงามมากครับผม มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ แต่อย่ามาช่วงเทศกาลนะครับ รถติดมาก และโคตรติด เชื่อดูได้นะครับ รถติดมากครับผม
คนเยอะมาก
เมื่อรถติดบนเขาครับ
ยอดครับ
ชมภาพมุมสูง วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วกันครับผม
To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you.
ฝากกดติดตามให้ช่อง Tourthaibaan ด้วยนะครับ
Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling. Then nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tonight is lonely.
I just want to say that.
Oh yeah, the moonlight surround us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Let me if you want tonight.
ขอบคุณที่รับชมพวกเรานะครับ
Let me if you want Let me if you want tonight. Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moon is around.